โอเคสบายดีทุกคนนี่ก็ออกทึิกปลายแล้วเนาะเป็นเคยนะมามอนีใหม่ยอยู่ที่นะเนาะเขตดวงโดกไม่เคยมาเนี่ยเป็นหนองเนาะหรือว่าบึงนีง่แหละบ้าองอาจจะเก็บน้ำอยู่นะี่มาบุทันเจ้าทีเนาะเจ้าทีมาละกำลังใส่มองยิลุมอนะยู่กลางน้ำ เราเนะมาเริมเ่มกันเลยเนาะมี้จะมาตึกแนวอกซัตเนาะไต่น,ะตนำว่าสิมีผลงานบวมวันนี้ไปเบ่งน้ำกันเลยมาเริ่มกันเลยเนาะมีเวลาหน่อยนะตะ่อแรงช่วงนี้มาแต่ตะอแรงมีผลงานบวม ต็ดเบรกกันนะ่ะน้ำลงหลบุกเข่อยได้มาเยอะกันเถอะนี่ก็หลายม,มีคนมาแหละบุกเข่อยได้มาเนาะเดี๋ยวมันเริ่มเลยเนาะไปหยาจมเลยเนาะ luôn bên nhà, nhàng ta đi lùm à Nhàng đi lùm đây vô oh, oh. Cái เจ้าลูกป่าคอน้อยเป็นอะไรไรกัดอยู่วะบบหางกมาหางกุก 2, ้งสองสามบาทหนึ่งบัวหันหินตูห้อยเ,เห็นป่าคอหมาเทือก็ได้อยู่วะได้อยู่อ,อยู่่นีนหากงกมาในรอบเดือนปลายแล้วหากงกมาเลยว่าน,นองนี้นี่ได้แมน,นมีอยู่มีกัดอยู่หากงกมาบุาไดหมาโดนละมูใหญ่เนาะ บบวทันง่แล้วดูไดเปตีข้าังหลังไี่ห่อยังบ่วทันได้ไปเถอะว่าจะไปอยู่จักหน่อยกันหางกันมาไงตีจมบ่ะแม่นละทาลิ้นแต่แนวนี้เลยมีโตก็หนักมามันมีอยู่ขึ้นอยู่หนัก,บกเบาแต่ว่าจุดหลายก็โตกไง บวไหวจักแหงจัมงจันตัวน้เหมือนกจะงกัดแลองปลวเออแมมันตื่นเนียมันย่างไปื่นยับขึ้นมาถึงแล้วเนาะกีอยู่บอลพู้นบอกกัดจากบาทเลย ยวมาลองอยังนี่บ้สีกัดบวอยู่ในหัน่นเนาะคือสิมีโตลายลูกปลาขอน้อย,ล,ยลายโตล มัลอลมาคนนี่เพราะลูกมันบอกอะลรลูกกับคอน้อยบอกกไลอยลอลมาสามตนะเอะมาหัวละโอ้คือสิบได <th inclusive stress> <th of> ้ละเบื้องมิน้กะเจ้ามาอย่างก็ต <establishing> <th> ึกกระดุงสองคนเด็กน้อยเล่นน้ำอยู่คนมีเป็ดอีก ยังก็เป็นงันขี้ตะไคร้ขึ้นมะละลายไปทางในพุทนนะบุหัวทางไปทางใยเดินนะ <c oughs> พิชิบุดได้ละตายน้ำหอมมันยานด้เปลี่ยนแนวมาได้มนหมดเลยเนาะ <c oughs> กับเงืยอเนาะ ยาเกายาหมูนี่ยลูกประสมมาดีมีผลงานวะ กัดแล้วเจ้าปากกัดแล้วดิกอืมกี้ลงไปกดปิดเนาะมาล้วแตมแรกเฮาโอ้ยเมื่อกี้ลงไปกดปิดว่ายังบ่ได้ถายเนี่ยยาโมเฮายาลูกผสม สาตึงเลยเนาะนีะ่เขาเกือบลงคอปล่อยลากไปเลยกีนี้กีนี้เห็นมันเหน่งอยู่เนาะสามแคมลองตีเข้าไปเปั้แมนแทนะอุ้ยแต้มกับเนื้อไปติดตามตัวต่อไป เก็บไว้ก่อนเถอะใช่ให้พวกแม่ๆขันน่ะเพิื่นมาให้ละหอยพิ้นไว้นี่ก่อนไปนาทีต่มดูต่อไปกีป่าขึ้นมากัดไ <c oughs> ม่ได้ก,กดทายโอ้ยเห็นเด่ป่ามันเลย้ยงกิน Để bắt tù vào này. Nghe Nay chỉ lúc phải nha.

à tuổi giờ. <laughs> chắc phải phát nan, phải hăng đệm mẹ. À? Để. Tháng Nó là tháng giờ là chắc phải hăng đệm mẹ. Chắc phải hăng đệm. Chắc phải Chắc phải อย่างมึงหน้าก่อน้ยห,หาทางไปทางนั้นก่อ็มึงหูวทางไปเด,เ,ดเ,เดี๋ยวแมนก็หัวแถวนี้แหละ <laughs> แมนบอลน,นี้จะไปตัวฟางนั่นนะอันเข้าไปทางนี้บอลดินตัวนี้ดินตัวนี้แหละจะเข้าทางนี้แหละจะไปตึกอยู่ฟางนั่นบอลอันฟักตบฟางนั่นนะ่ะ คนนี้ไปเพื่อเงินบนเงินหลังงามๆั่นเงหลังงามๆั่นเขาหอมลงมาเลยเลยมันมันจะออกไปทางนี้ป่ะโอ้เดือดเดือๆเข้มใจเดี๋ยวลองไปเบิรงกกันเอาละทุกคนตอนนี้เขาก็มาฮอตฟังนี่แหละ สิมีโตก็ตเห็นขึ้นอยู่น้อยยืนเริ่มเลเนะอจะจุดไดนะ้มันมีห่วอยู่นี่นะ แถวนี้ตื้นเนาะโอ้มีตัวยังนี่กี้เห็นตัวยังน,นอนอยู่กล้องขี้นี่นอุ้ยหืมไม่เลียกกัดเออเกาะซะ แตกสมัยไปเอาละกระจบไแล้ะสรุปคือได้สองแต้มเนาะผู้ดีแต้มที่สองกลังว่าสิปิดคลิปเนาะบบได้กดถ่ายกาเอาให้กับเจ้าเลยเนาะโตซ้ำกันเนาะให้กับเจ้าเด้อกับเจ้ามาลงอ่ะเจ็บงมอย่างนี้ แล้วให้กับเจ้เาเนาะไวอกสหน้ามาพบกันใหม่เนาะเดี๋ยวสิมาแก้มืออีกจากบ้านเนาะมันบ่ค่อยกัดเนาะเดี๋ยวสิลองมาอีกน้ามาจะตื้นแข้งแลวเนาะนะไปโอกาสหน้าไว้พบกันใหม่